แหม
ก็อยากให้เพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยลองมาสัมผัส
ก็
กับ การอบรม แบบ ครอบครัวแล้วก็สนุกสนานครับผม
ได้ครับขอบคุณมากๆเลยพี่ปุ๊กกับแม่ศรีนวลครับ บอกความรู้สึกกับน้องๆกลุ่มนี้นิดนึงครับที่มาร่วม สานต่อวัฒนธรรมไทยของเรากันครับ
ส่วนแม่ดีใจมากเลย แล้วก็ขอบคุณ ไม่คิดไม่ฝันอะ ว่า คน นอกพิการก็ยังสนใจ ลำตัดสนใจเพลงพื้นบ้าน แม่อยากเจอตัวจังเลยลูก
ก็
อยากกอดสักทีนึง
อยากให้โควิดมันหมดด้วย <laughs> อยากให้โควิดมันหมดไวๆอยากไปหาแม่เหมือนกัน
จ้าจ้า แม่ก็ดีใจแม่ดีใจมากลูก
แม่จำชื่อ
งั้น
คุณคนเดียวครับเดี๋ยว
พูดพี่ปุ๊กเนาะ
<laughs> แม่พูดไม่ออก
อืม
สำหรับพี่ปุ๊กนะคะ
ครับ
แม่อาจจะพูดสั้นหน่อยเพราะว่าแม่พูดไม่ค่อยเก่งแม่จะเก่งบนเวทีแม่จะชอบการร้องการรำการสอนและก็ในสิ่งหนึ่งที่ ในการอบรมไม่มีนะคะและช่วงโควิดทำให้เราไม่มีตรงนี้ก็คือ แม่จะกอดทุกคน
ครับ
แม่จะกอดลูกๆทุกคนที่มาอบรมค่ะ
อืม
ด้วยจะกอดขอบคุณที่ทำให้คนแก่ใจชุ่ม
ครับ
แล้วก็ขอบคุณที่รักในเพลงพื้นบ้าน
ครับ
เนอะและสักวันเดี๋ยวเราคงได้มากอดกันเนอะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้บอกส่วนตัวของพี่ปุ๊กนะคะขออนุญาตนิดนึง
ครับ เชิญเลยครับ
พี่ปุ๊กก็เป็นแฟนใน YouTube ของน้องอยู่เหมือนกัน
ครับ
น้องๆที่ทำนะคะน้องตั้มน้องอะไรครั้งแรกขอสารภาพว่าเปิดเข้าไปดูเสร็จ อะคำแรกที่พูดออกมา มันร้องอะไรกันวะแล้วก็ปิด <laughs> พอปิดเสร็จอีกสักชั่วโมงกว่าๆ เข้าไปฟังอีกทีนึงแล้วเข้าไปฟังอันเดิมด้วยนะคะ
ครับ
ฮะ มันก็เข้าท่าดีแฮะอาจจะร้องถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่น่ารักตรงที่น้องๆคือออกตัว
อืม
ว่าไม่เก่งนะรักจำมาจากตรงนั้นตรงนี้เราก็รู้สึกดูเขามาตลอดนะคะ
ครับผม
จนเขาเข้ามาอบรมเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ว่าเขาตรง
อืม
ครับยินดีให้ว่าครับ
ๆจะได้เจอหน้าเขาแล้วจะได้บอก ฮะ
ยินดีครับยินดีครับ
อะไรนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
ไม่ค่ะน้องน้องน่ารักค่ะ แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าเราเป็นแฟนประจำเธอเลยนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณ ขอบพระคุณมากครับ
ต้องบอกว่าก่อน
ได้
ที่พี่ฟุกจะเป็นแฟนประจำพวกผมก็คือต้องบอกว่าพวกผมเป็นแฟนประจำของคณะลำตัดแม่ มาตลอดตามมาตั้งแต่ผมอายุ12ผมอายุ12นะฮะ
อืม
ผมดูแม่ ผมจำแม่ร้องต้นหนึ่งได้ที่แม่ร้องยาสียาใสเอ้ยเอ้ยเข้าใจเล่นเนี่ยผมฟัง แบบ
แหม่
เป็น
ครับ
อะไรที่จับใจมากแล้วก็ต้องบอกว่าพยายามหาชุดนั้นก็หาไม่ได้หาไม่มีเลยฮะใน YouTube ค้นหามีแต่คลิปตัดหาชุดเต็มไม่มีจนปัจจุบันนี้ก็หาไม่ได้ฮะ
อื
เดี๋ยวหาไปให้ค่ะพี่ปุ๊กบันทึกไว้เนี่ยแสดงว่าแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะเนี่ยยาซียา
ม แหม่
คือ
ไซเนี่ย
ต้องบอกว่าหลายชุดเลยนะที่แม่ที่เล่นกัน
ใช่
ที่แม่เล่นไม่ว่าจะเป็นเล่นกับ คุณแม่ขวัญจิตนี่ก็รู้สึกว่าหายไปเยอะหายจริงๆฮะ
มันเนื่องด้วย
ตอนแรกเห็นลงแล้วก็
ลิขสิทธิ์อะค่ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนั้น
ใช่ฮะ
ครับ
แล้วก็หายไปเลยคือต้องบอกว่า เคยเก็บแล้วคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นคือโดนลบคือแบบว่า คอมพังแล้วร้องไห้เลย
อืม
ผมร้องไห้เลยแบบว่า ตั้งแต่ปี29ผมจำได้เลยชุดตอนปี29 30 31 32ตามตลอดตอนนั้นเขามีช่องหนึ่งลงแล้วก็หาย ผมก็อ้าวไม่มีแล้ว
อ่า ครับ แหม่
เดี๋ยวเราต้องไปศึกษาฟังจากอันนั้นเทปเก่าเราไม่สนใจเดี๋ยวเราจะไปฟังตัวจริงๆเลยครับเดี๋ยวเรา
ฟัง ครับโอ้โห ฟังแล้วประทับใจมากๆเลยอย่างนี้ขอช่องทางที่ทาง แม่ศรีนวลและพี่ปุ๊กครับมีการเผยแพร่ช่องทางสาธารณะใดๆที่เพื่อนๆที่ฟังรายการเราอยู่เนี่ยสามารถไปติดตามได้มีช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ เดี๋ยวนะคะก็จะมีแฟนเพจนะคะแต่เดี๋ยวพี่ปุ๊กต้องขอดูชื่อเต็มๆก่อนบางทีเราก็ลืมอยู่เหมือนกันว่าชื่อเราคือชื่ออะไร
ครับ
จะมีเบอร์โทรศัพท์ของแม่ก่อนไหมคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเบอร์โทรแม่เพื่อนๆใครอยากได้ก็เอางี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ก็ได้ติดต่อผ่า
หลังไมค์นิดนึง
อ๋อได้
นพี่ลงแล้วก็เดี๋ยวพี่ลงก็บอกผมพอดีผมก็มีเบอร์แม่ผมเมมเบอร์แม่ไว้เหมือนกัน
ได้ครับผมขอเป็นเพจแล้วก็ช่องทาง
ได้ แล้วก็จะมี
YouTube อย่างเงี้ยครับผม
ช่องทาง YouTube เรายังไม่นิ่งอะค่ะยังไม่เสถียรเดี๋ยวเราคงจะต้องไอ้นี่กัน คงปรับปรุงกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ครับ
ในตอนต้นเราก็จะผ่านเพจลำตัดหวังเต๊ะ
อืม
ขีดแล้วก็แม่ศรีนวล
ครับ
คือเราจะเวลาเราจะสื่อสารจะพูดคุยก็จะในช่องทางนี้ค่ะ
เอางี้นะพี่ลงเดี๋ยวผมจะแชร์เพจไปให้พี่เนาะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวผมแชร์เพจไปให้แล้วก็เดี๋ยวก็
ขอบคุณมากเลยครับ
ลิงก์รายการขึ้นเดี๋ยวแปะเพจไป
ได้ครับผมแม่ก็เวลาของรายการเราจริงๆอยากจะมีสัก10 ชั่วโมงนะครับแต่ว่ารายการของเรามีแค่ไม่ถึง1 ชั่วโมงครับอยากที่จะ ฟังในส่วนของคุณแม่ศรีนวลนะครับร้องลำตัดให้เราฟังนะครับผมเพื่อ ให้เรามีความชุ่มชื่นหัวใจนะครับแม้ห่างไกลด้วยโควิดแต่ว่าเรายังใกล้ชิดกันด้วยเพลงลำตัดจากคุณแม่ศรีนวลครับขอเชิญแม่ศรีนวลร้องเพลงลำตัดให้เราฟังหน่อยครับผม
ขอบคุณค่ะเอาล่ะที่อยากจะฟังใช่ไหมหาไม่เจอใช่ไหม
ครับ
อยากฟังยาซียาไซเราก็ร้องยาซียาไซดีกว่านะ
ครับผม อยากฟังยาซียาไซฮะ คุณแม่ร้องเพราะคุณแม่ร้องเพราะยาซียาไซอ่ะ
ขอบคุณจ้า เอาเลยเนาะ
เชิญเลยครับ
ครับผม
อย่าเสียใส่เอิงเอ่ยเข้าใจเล่น ฉันร้องไม่เป็นจะให้ฉันเล่นไปอย่างไร บอกเถิดบอกเถิดเจ้าข้าห้านี่ก็ห้าให้ตามแต่จะเมตตากะวันกีโต มารีดูโดอมอตะโกมาช่วยกันเจาะรมนาหา เอ้ยเอ้ยสวัสดีสวัสดีไม่ใช่ราตรีสวัสดิ์คณะได้นำลำตัดมาให้ท่านทัศนา ท่านนิ่งนั่งฟังคารมเชิญท่านชมกันตามสบายไม่มีหยาบไม่มีคายดูลวดลายลีลาดูลีลาท่าทางตามแบบอย่างโบราณดูกันได้หลายด้านดูเพื่อการศึกษาควรศึกษาหาหลักและอนุรักษ์กันเอาไว้เป็นมรดกของไทยความเป็นไปเป็นมาเอาแค่นี้ถ้าอยากฟังจริงๆให้มาบ้านลูก
โอ้โห
ที่จ ริงผมอยากจะบอกแม่ว่าในเอกสารการอบรมมีต้นนี้ด้วยครับแต่แม่ไม่ได้แต่แม่ไม่ได้ร้องให้ฟัง
แม่
ใช่มันไม่มีเวลาเนาะ
ครับผม
ใช่
แต่ถ้า
ขอบ
ไม่รู้แหละ
มาเข้าค่ายเนี่ยแม่จะร้องหมดนั่นแหละ
<coughs>
ถ้าเข้าค่าย จ้ะ
ก็ไม่รู้เลยครับถือว่า คนอื่นไม่ได้ฟังพวกผมสามคนได้ฟังกันแล้ว
อื
ครับ
ม
ไปฟัง
จ้าจ้า
แม่
ครับก็เดี๋ยวฟัง
ชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับผม
ครับก็ต้องบอกครับว่า เดี๋ยวแม่ ท่านผู้ฟังถ้าติดตามรายการคืนเคงเพลงพื้นบ้านก็จะได้เจอแม่อีกครั้งหนึ่งเพราะผมต้องมีสัมภาษณ์แม่อีกแน่นอนอาจจะได้เห็นคุณแม่เล่นเพลงขอทานด้วยก็ได้นั่น
ครับผม
แน่
อืม
<laughs> อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นจุดขายตั้งแต่ ผมขออนุญาตเรียกเป็นป่าเนาะป่าหวังเต๊ะ
จ้า
ครับ
จ้า
นะฮะตั้งแต่ป่าหวังเต๊ะ นะครับผมก็ เดี๋ยว ต้องรอช่วงผมกลับลพบุรีก่อนเพราะว่าอุปกรณ์ไม่พร้อม <laughs> เดี๋ยว ได้กลับไปโน่นอาจจะต้องติดต่อพี่ปุ๊กอีกทีนึง <laughs> อาจจะได้เก็บข้อมูลแม่ผ่านรายการคืนเคงเพลงพื้นบ้านของผมอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
จ้า
ได้ครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแม่ศรีนวลนะครับแล้วก็พี่ปุ๊กเป็นอย่างมากนะครับที่มา
จ้า ค่ะ
ให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็ให้ความรู้สึกเกี่ยวกับในส่วนของน้องตั้มแล้วก็น้องมิกน้องภูที่ได้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ขอบคุณในการสืบสานสืบต่อสืบทอดวัฒนธรรมไทยที่เราจะดำรงต่อไปชั่วลูกชั่วหลานครับขอบคุณแม่ศรีนวลและพี่ปุ๊กครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแต่ว่าเรายังไม่จากกันไปนะครับ3คนนี้น้องตั้มน้องภูน้องมิก
ครับ
ต้องร้องอะไรสดๆเพลงลำตัดให้เราฟังเอาแบบว่าอยู่คนละที่แต่ต้องร้องรวมกันให้ได้ครับผม
ครับ เอาอีกแล้ว อ่ะเอาคนละลงคนละเอ
คนละท่อนเลยครับคนละท่อนเลย
เอาแล้วแต่เลยครับของใครจำอันไหนได้เอาเลยครับ
ครับผม
าคนละวรรคคนละวรรคมา
คนละวรรคกันเลยนะครับ
ขึ้นก่อนเลยเอาขึ้นมาก่อนเลย มิกก็ได้ภูก็ได้
เอามิก
ในวันนี้นะครับรายการเปิดฉากคุยเราก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของคุณแม่ศรีนวลพี่ปุ๊กนะครับน้องตั้มน้องมิกแล้วก็น้องภูเป็นอย่างมากเพื่อนๆอยากสืบทอดสืบสานวัฒนธรรมไทยใครที่หลงรักความเป็นไทยก็มาติดตามรายการต่างๆของทาง
อ๋อพี่เราเคย
TabRadio รายการขึ้นเครงเพลงพื้นบ้านกันได้วันนี้นายหมอคอมซีโชคนะครับก็มาร่วมสืบทอดสืบสานกันก็ไปรับฟังในส่วนของบทเพลงลำตัดแบบ มิกตั้มภูกันเลยครับผม
ตาโปเป่าปี ชวาเสียงดีชะนีแอบดู ตาคำแกไปไทยนาตาดีเดินมา ตาสาตีงู มีก่อนเลย
ไหว้ครูประเดิมเริ่มหัดที่คิดลำตัดเป็นขั้นตอนไหว้ครูเฒ่าเก่าก่อนที่เขียนกลอนกระทู้
ไหว้ครู ไปเลย
ไหว้ครูพักลักจำมาแต่โบราณโบราณจนเกิดความชำนาญเราเคยได้ผ่านเข้าหูเคยผ่านเคยพบเราจึงเคารพครูบาผู้มีพระคุณล้ำค่าที่ให้วิชาความรู้
วิชาศิลปะจังหวะทำนองวิชาศิลปะ เดี๋ยวจะลืมเนื้อแล้ว
จังหวะทำนอง
จังหวะ ทำนอง
การแค่ว
อะไร แค่ของการร้องลูกคู่จะขึ้นลูกคู่ตามครูสอนไว้เราต้องเข้าใจที่กรอนไหลกรอนรูถ้าร้องไม่เป็นก็เล่นลำบาก
การล็อก เป็นเรื่องยุ่งยาก
เรื่องยุ่งยากถ้าหากไม่รู้ต้องร้องให้เป็นต้องเน้นสัมผัสฉะนั้นลำตัดต้องหัดจากครูครูแก่ครูเก่าครูเฒ่า
ครูแก่ครูเก่า
ชลาข้าขอศรัทธาบูชาเชิดชู
เข้า
อ่ะฟูซะหน่อยดิ
ข้าขอบูชาเทิดทู
ไม่บิด
ไม่เบื่อนช่วยเตือนกระตุ้นข้าขอขอบคุณครูสุนทรภู่
ไม่เบื่อ ครับ
อีกคนหนึ่งมีเนื้ออีกคนหนึ่งลืมดู
ครูดั้งครูเดิมที่ส่งเสริมสั่งสอนมีกำหนดบทกลแน่นอนน่าดู
เรายึดมั่นกตัญญูตาเราถือว่าเป็นของขลังจะเล่นลำตัดแต่ละครั้งพวกเราต้องตั้งกำนนครู
เรายึดมัน ช้า
โอ้โห นี่แหละครับผมไม่ได้มีการบอกกันไว้ก่อนเพื่อนๆก็ฟังกันแล้วนะครับเขาก็มีการส่งลูกคู่กันต่อเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเพราะถ้าใน ไม่มีโควิดแล้วเขาจะอยู่ใกล้กันอาจจะแตะมือกันบอกให้ร้องต่อได้เลยแต่ว่าอันนี้นะครับ
ที่จริงถ้าอยู่
อ่า
ด้วยกันอาจจะมีเสียงละมนาเสียงฉิ่งแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเราอยู่ห่างไกลกันเนาะแล้วก็สถานการณ์โควิดคือถ้าใคร
ครับผม
ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ
ครับ
ช่องฮิปโปสยาม Official ก็จะมีเพลงพื้นบ้านดีๆลงไว้เยอะ
ครับ
ตอนแรกก็อาจจะไม่ค่อยดีแล้วครับแต่ตอนหลังนี่ดีแน่นอน
ครับ ครับเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเก่าครับ
แม่
ใช่แล้วก็ฝากคืนเคงเพลงพื้นบ้านเนี่ยจบรายการเปิดจากคุยเนี่ยไม่ต้องปิดไปไหนเลยนะครับผมอยู่ฟังกันต่อได้เลยนะครับ
อบรม ครับผม เดือนหน้าจะพบอะไรกับเปิดฉากคุยนะครับติดตามกันได้ไปแล้วนะกับพวกเราทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปฟังฮิปโปสยามไม่ต้องปิดไปฟังคืนเพลงพื้นบ้านเนาะ
แล้วก็ ครับ เอ้ยฟังพื้นเพลง
ไม่ใช่สิ
ฟังพื้นเพลงคืนเคงเพลงพื้นบ้านก่อนแล้วค่อยไปฟังฮิปโปสยามทีหลัง
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดฉาก คุย โดยน้องลงและพี่อา